Penbrandname.
สวัสดีค่ะ สำหรับรุ่นที่จะนำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นปากกาแบรนด์นะคะ Artifact นะคะ ชื่อรุ่น Europa นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบนะคะปากกาโทนสีขาวนะคะ แล้วก็ดูหรูนะคะ รุ่นนี้จะตอบโจทย์มากเลยนะคะ เพราะว่าตัวด้ามนะคะ เป็นด้ามสีขาวมุกนะคะ ตัดด้วยอะไหล่ Rose Gold นะคะ เพิ่มความหรูหราแล้วก็ดูสวยงามนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็น ballpen นะคะปากกาลูกลื่นนะคะ Artifact เขาจะแถมมาพร้อมกับหมึกน้ำหมึกสีดำนะคะ ในส่วนของอะไหล่นะคะ ก็จะตัดด้วย Rose Gold นะคะ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ Artifact นะคะ ตรงนี้มีชื่อแบรนด์นะคะ เวลาทำเลเซอร์ชื่อนะคะ ก็จะได้สีออกมาประมาณ Rose Gold เข้ากันกับแหนบเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ ความยาวตัวด้ามนะคะ ความยาวตัวด้ามอยู่ประมาณ สิบสามจุดแปด สิบสามจุดเก้า เซนติเมตรนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แพ็กเกจกล่องของเขานะคะ ก็จะมาเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะคะ ตรงนี้จะเขียนว่า Artifact นะคะ ภายนอกเป็นสีขาวตัดด้วยแดงนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ